อันที่ผมมัก
แล้วนั่นเดี๋ยวนะ
มองไปเนี่ย
มัน
บอกมันบอก คนบอก
ไก่ซี่แต่อยู่ตรงนั้น
โอ้ยไก่ไก่
แต่ว่ามันคือเป็นอ่าวก็ยังเป็นเวิ้ง
ที่เที่ยวมีเวิ้ง
น้ำนี่เนี่ย
บักม่วงไปถึงอย่างลงมา เที่ยวเที่ยวมินว่ากันแท้
เขาเขียน
ตัวปัก
บ่แข็งไม่แข็ง
ตากแดด
บ่หูอยู่บ่มาติดมือ
เอาว่า
สวัสดี สวัสดีสี่หมื่นคนครับ
จังซี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านแม่ยุพินสายใจกับจังซี่ล่ะครับโอ้ยเนี่ยอยู่กับเขาเลยสี่สิบปีแล้วนี่
บ่ซีตีเลยบ่ซีมันสาม
จังซี่ล่ะบางนี้ก็สามสิบกว่าแล้วจังซี่ล่ะ
สามสิบไปสามสิบเอ็ด
ได้บักเทศจักปี
บางนี้บางนี้น้อยบ่ทันมาเลยไปโรงเรียนแม่งคักกว่านี้ บักคำผ่านละ
บักคำพาน บักน้ำไหลบักนี้คำพาน
ไป เสียบ่
เป็นไงครับต้มไก่ทางกันร้อยเอ็ดรสชาติ อยู่บนเอ้ย
แม่
อยู่พี่มันมีซาใส่เดี๋ยวกินใส่ซาว่าเป็นนะ
ชีวิต มันมักเลยไหมได้ซะหลายจุด
บ่ผิดถือถือบ่ถือกฎหมายแล้วสิ ก็จะปลูกกระเทียมเลย
โฆษณาน้ำปากข้างแล้วขายที่อย่างนั้นเขาขาย
ไปว่าท่อมมันนี่ว่างขาย
ก็เปิดเสรีแล้ว
ว่าเสียนี่คือเบ้าเท่าเลยว่ะ
แล้วแม่ตะใบกระท่อมนี่พอเลยแม่
ไปว่าท่อมว่างขายหรือ
ร้อยไปยี่สิบบาทก็ขายทั้งสี่อย่าง
เที่ยวมีเมื่อเรามีเมื่อนี้การที่เลย
หลายครับ
ขาลูกขาหลาน
แม่ผม
หมายว่านี่ไปอยู่เต่าเฮ็ด
ก็เปิดแล้วพอ
ความต้องหมา
โอ้ทั่วโลกมีตัวใหญ่นะ
ผมนี่ สาย
เราจะปลูกไหล
ผมเขียววันนี้ผมบอกว่า
นี่มันนั่นบ่ไหลที่จะบ้า
คนแต่งกันเลย
จะบ้าไหล
เอาพ่อได้หรอ
ขอโทษขอโทษได้
ผมก็หกสิบผมก็ที่ได้
หกสิบ
เป็นแล้วกันกินพอ
นี่นี่ฮะ
อาจจะได้ลองความมาเทศให้ฟังกับปี้ผมมีท่านกับ
ปีเขา
มาเลยล่ำเลยเสียใจอยู่ที่จะข้ามกันล่ำเลยว่า
เฮ้ยได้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 
เดี๋ยวกันลง นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปปูฟังปูฟัง
เราจะสัมภาษณ์ส่วนเลยทางยูทูบเลยครับ หัวเมีย
ผมแจกข่าว
เอาไปสักหมดก่อน
เอาสักสักสัก
ที่ดีกว่า ที่ดีกว่า
สมัยตะกี้ มันสมัยเราบ่ไหน
มรณะ